โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการ ทำ Logo Sponcer นะครับ มีคอมเมนต์นะครับถามเข้ามาทางไลน์นะครับ ถ้าจะใส่แบบขอบคุณสปอนเซอร์นะครับในช่วงเวลาการถ่ายทอดสดเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกระบวนการกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับไปที่ scene Live นะครับ scene Live ก็คือ scene ที่มี ในส่วนของอาจจะตัวนี้อาจจะเดี๋ยวลองทำเป็น OBS Virtual Camera ดูนะครับนี่สมมุติเป็น scene Live นะครับ เป็นกล้องจากภาพสดเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ <coughs> เป็นกล้องจาก โอเคนะครับ ก็จะเป็นภาพสดแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับสมมุติอันนี้คือภาพที่เราเรียนรันปกติเนาะนะครับ เราก็จะรันจากตัวโปรแกรม Scoreboard นี่นะครับ โอเคนะครับกดอัปเดตทีมนะครับ ชื่อทีมก็จะปรากฏ นะครับ แล้วก็ setting เป็น stopwatch นะครับ แล้วก็ start เวลา นะครับ จำนวนประตูก็รันตามปกตินะครับ เวลาก็จะรันเดินต่อเนื่องไป ทีนี้ เคสวันนี้นะครับ อย่างที่ตามที่ถามมาเลยก็คือว่านะครับ พี่ครับนะครับ ถ้าจะใส่แบบขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนต้องทำอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับเราจะต้องนะครับมีการเตรียมในส่วนของ ไฟล์โลโก้นะครับ สมมติไปที่ Desktop นะครับเราต้องมีโลโก้พวก Logo Sponcer นะครับ สมมุติผมจะใช้ Runner ตัวนี้นะครับ Copy มาไว้ที่ Desktop นะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่ ใช้ในการจัดเก็บ ตัวผู้สนับสนุนนะครับ เก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็คือเป็นภาพโลโก้นะครับ 1 2 3 4 มีเท่าไหร่ มีกี่ผู้สนับสนุนก็มาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ในเคสของผมผมตั้งชื่อว่า ไว้ที่หน้า Desktop นะครับ เซฟไว้ที่ Desktop แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเปลี่ยนชื่อเป็นสปอนเซอร์แล้วกัน สปอนเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ โฟลเดอร์นี้นะครับ ข้างในก็จะมีไฟล์พวกโลโก้นะครับของผู้สนับสนุนรายการนะครับ ชื่อสปอนเซอร์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ Source นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ เลือกเป็น Image Slideshow นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก Source ที่ชื่อว่า Image Slideshow นะครับ ตรงนี้นะครับ บวก Image Slideshow นะครับ จากนั้นก็เขียนเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เราก็คลิกเครื่องหมายบวกตรงไฟล์นะครับ เลือกเป็น add directory นะครับ เพราะเราจะมาทั้งโฟลเดอร์เลย เราก็ไปเลื่อนหานะครับที่เราเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ชื่อว่า sponsor นะครับ แล้วก็ select folder นะครับ ก็จะขึ้นเป็นโลโก้ขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับชึบทีนี้ไฟล์โลโก้ผมใหญ่ผมก็ ย่อสเกลมันลงนะครับ ปรับสเกลย่อลงนะครับ เพื่อให้มันมีขนาดเล็กตามที่ผมอยากต้องการนะครับนี่ไฟล์พอดีทำ เป็นไฟล์ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ใหญ่นะครับ ก็จะต้องย่อหลายๆรอบนิดหนึ่งนะครับ นี่ย่อมา แล้วก็ไปวางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ การสนับสนุนสปอนเซอร์ตรงนี้นะครับ เช่นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ไปปรากฏที่นี้นะครับ มุมจอด้านล่างซ้ายมือ หมุนวนซ้ำๆๆๆๆก็จะเป็นการเล่นวนซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการเอาโลโก้ผู้สนับสนุนนะครับขึ้นมาแสดงผลนะครับ หรือเราจะสร้างเป็นกราฟิกรูปแบบยาวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมติปิดสปอนเซอร์นี้ไปนะครับ เปิดปิดได้นะครับ ลูกตา คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ เลือกเป็น image นะครับ แต่ทีนี้เราต้องเซฟ โลโก้สปอนเซอร์เนี่ยที่เป็นลักษณะของรูปภาพที่เป็นโลโก้ยาวนะครับ เช่น นะครับสมมุติเอาภาพนี้ picture นะครับลองหาดู มีอะไรที่ผมเคยทำไว้ที่มันเป็นโลโก้แถบยาวๆไหมเดี๋ยวดูก่อน ประมาณนี้นะครับโลโก้ AI นะครับ นี่ไฟล์มันจะเป็นยาวๆแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นแท็บยาวๆต้องไปทำเนี่ย Photoshop หรือว่าทำใน Illustrator ก็ได้เหมือนกันครับก็ลากแล้วก็มาวางแบบนี้ นี่แบบนี้ก็จะเป็นการแช่นะครับ แสดงผลทุกๆซีนทุกๆการแสดงผลนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ที่ไปบังทับพื้นที่สนามอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะแล้วแต่เราจะเป็นข้อกำหนดนะครับ ก็จะเป็นไปได้ 2 อย่างก็คือใส่แบบรูปภาพแบบ statistic นะครับ รูปภาพแบบ แท็บบาร์ยาวๆแบบนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือทำเป็นแบบ โลโก้ใครโลโก้มัน แล้วก็ไปอยู่ในโฟลเดอร์ แล้วก็สั่งให้มันเล่นวนซ้ำวนซ้ำ นี่คือวิธีการนะครับที่ผมได้แนะนำ ในส่วนของคำถามที่ถามว่านะครับจะเอาโลโก้ของผู้สนับสนุนเข้ามาในรายการได้อย่างไร นะครับ นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการถ่ายทอดสด เพราะว่าผู้สนับสนุนนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการจัดการแข่งขัน เราต้องเอาแบรนด์ของเขามาแสดงผลในช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างของการประยุกต์ใช้งาน โปรแกรม OBS นะครับสำหรับ Scoreboard Football นะครับท่านใดที่ต้องการใช้งานนะครับ แล้วก็ต้องการให้ผมทำการ ติดตั้งนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นี่คือตัวอย่าง นะครับที่ได้มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมวันนี้ โอเคนะครับ นี่คือ มีใบเหลืองใบแดงด้วยนะครับ มีผู้ทำประตู นะครับ มี เปลี่ยนตัวเข้าเปลี่ยนตัวออก นะครับ ลูกเล่นฟังก์ชันของ Replay ก็มีเช่นเดียวกัน โอเค ขอบคุณและสวัสดีครับ